สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับ Tusafe showy ครับวันนี้ผมมากับสองคนครับเชิญแนะนำตัวครับ
ครับผมจะไม่คิดแตกครับ
ซันนี่ขี้แตกเหมือนกันครับ
มึงนี่ชื่อคลิปไม่เหมือนกันสักวันเลยนะ
เอ้ยกูชื่อไปเรื่อยชื่อไปเรื่อยอะ
ไปเรื่อย
รู้จักกันในนามสมมุติว่า อ้าวทอดหมด รู้จักกันในนามสมมติ ซันนี่ขี้แตก ซันนี่โชว์เอา
ตอนนี้โชว์ก๊อปปี้ดิ
อันนี้เดี๋ยว
ซันนี่ขี้แตกไม่ได้คอปปี้เลยจริงๆอ่ะ
อยากคอปปี้อยากคอปปี้ มันต้องฮีโร่แมนฮีโร่แมน
ฮีโร่ขี้แตกไม่ได้คอปปี้เลย
วาย
อ้าวต่อหน้าเลย เอาเป็นไรไหมเซฟให้ช่วยลงไปดูไหมเซฟ
เอากู กำลังจะตีเลย
เอาเลยลงมาเลย
กูกำลังจะตีเลยกูกำลัง
เฮ้ยเซฟเป็นไร
อ้าวกูเตะ
จะตีเลย
ไหมเซฟ
แล้วไปเกม
เฮ้ยกูกำลังจะตีเลยกำลังจะตีกันเลย
อ้าว
อ้าวได้ไปเกิดที่ไหนอะ
เมื่อกี้ลงไปข้างล่างเลยอะ
ซิคามอส
ซิคามอส
ตัวคืออะไรวะคืออะไร
ซิคามอส มันเป็น name tag หรือเปล่า เออเขาใส่ name tag อะ
อ๋อ
เอ้าเจม
ฮะ
ฆ่าโตแล้วว้าว
เมื่อครับตัวแล้ว
ไม่โตยังไม่โต เลยนิดเดียวเลยนิดเดียวอย่าเพิ่งโตยังไม่โต
อย่าเพิ่งทุบอย่าเพิ่งทุบอย่าเพิ่งทุบ
อู้เหล็กเอามา
ไม่ก็กินได้แค่อะไรวะมันยังค้าขนมปังไม่ได้เลย
เออใช่ใช่ใช่
เรากันรอกัน
กูเลยถึงบอกไงว่าใครมีดินมั่ง
จะต้อง ค่อยเป็นค่อยไป
เออไม่เป็นไรเนี่ยปลูกเดี๋ยวปลูกเชอร์รี่โตอ่ะมันปลูกตรงไหนเลย
นี่ดูการแปะแบบโปรนะเซฟดู
You stupid.
<laughs>
เจมลองดูไหม
มันมาจากเทคนิคนิดนึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เห็นมันมีแบบยูทูบเบอร์ที่เล่น SkyBlock เก่งๆอ่ะเขาแบบแปะบล็อกเคยเห็นไหม
อ๋อเออ
เออ ว้าวยังไม่ทันแปะเลย อะไรครับ
มันต้อง
อ้าว
เอ็มโร
ท่านี้
แบมบู
เอ็มโรโดนเผาไปเรียบร้อย เอาฮีโร่แมน
ลูกหมูตบตาย
ฮีโร่แมนมาช่วยขุดหน่อยได้ไหมฮีโร่แมนเหนื่อยแล้ว
ในฮีโร่แมนกำลังต่อแบบชาว pro player อยู่
เดี๋ยว ช่วย เซฟเองเดี๋ยวช่วยเซฟเอง
มาเกมแล้วเกมสลับกลับมา
โอเคโอเคมี
ไป
pickaxe แล้วใช่ไหมล่ะ
เนี่ยนี่ เรียบร้อยกูไม่เอาละเดี๋ยวไปขุดเองก็ได้ปะ
มากูขุดเอง
ไอซันขุดแล้วเอ้ยไม่ใช่เซฟขุดแล้ว
โอเคเดี๋ยวกูต่อ
การขุดไปเอาที่ขุดเหล็กเลยเกม
เออใช่ใช่ขุด
เดี๋ยวเรารวยเรารวย
เนี่ยมี20ก้อนแล้วน่ะ เหล็กอะ
แน่ขี่รถไถนา ลุงหมูขอสัญญา เมื่อขอเวลาอีก5 ปี ไอ้ควาย
รถน้ำหมูสัน
เคยพาไปเรียกว่า นาคี
อ๋ออย่าตีกูอย่าตีกู
แม่งฆ่ากัน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว แค้นเลยกูนักหนาว
บอกกูแค้นว่า
ไอ้สันนี่
ไอ้เปิดเร็ว
เอ้ยเราต้องขยายพื้นที่เดี๋ยวมันจะเกิดเองมั้ง
โอ้ไดมอนด์
เฮ้ย diamond เฮ้ยเอาเซฟเอามาลงกันนะเดี๋ยวเราจะขุด obsidian แล้วก็ทำประตูนี้เถอะ
เอาไปเลย
เรื่องของมันมา โอเค ได้ขุด obsidian แล้ว
หินได้ชุด ไปทำไอ้นี่ดิสแลบหินอ่ะ
บ๊ายบายนะจ๊ะเลิก
อ๋อพลหมดซัน
ซันไปแล้ว
อ้าว
มาถึงตายแล้ว อ้าวชิเป่งแล้วไง
ทำไมอ่ะ
เอลวีรีเอล
อ้าว อ้าวต้องขุดตัวขุดตรงนี้เหรอ
เอล
เด้อ
ขึ้นมาขึ้นมา
เออ โอเค
เอ้ยเอาดินเดี๋ยวเจมมีดินสักก้อนไหมเอาดินมา
นี่เสร็จ
นี่
สักก้อนดิ
เนี่ย
เอ๊ะดินขอเอาเขาผสมไปแปะ
ซันซัน
เอาดินกูจะเอาดิน
ซัน ซันถ้ามึงกูบอกให้มึงฝากแบบขุดหน่อยมาตรงนี้ซันมาตรงนี้
กำลังไปเอา shovel อยู่เนี่ยมึงคราฟให้คราฟซ้ายอยู่นั่น
เออ โอเค ทำประตูนี้เธอตรงไหนดิ
ไม่รู้เลยคิดไม่ออก
ฝั่งนี้ปะล่ะฝั่งนี้ไหม ตรงเนี้ยเซฟ ตรงนี้ไหม
วะอ๋อ ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยข้างๆเชนไหมล่ะ
เราว่าไอ้ตรงนี้ดีกว่าไหมเนี่ยไอ้เติงไอ้ที่สแลบลอยฟ้าอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอโอเคได้ได้
ทุบสแลบเอาไปหน่อย3บล็อก
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวขอไป
ขอเจาะรูแล้วเลย
ครับหน่อยดิ
สู้กับซอมบี้ฝากสอยค้างครับ
กูครับเลยมีโต๊ะครับอยู่ไหน
อ๋อ
เจอโต๊ะครับแล้ว อ๋อทุบแล้ว ซันแนะนำหน่อยสิทำที่ไหน
เออฮันเตอร์ เดี๋ยวกูเคลียร์กับซอมบี้แล้วลามเลยนะ เซฟทำชุดเกราะเต็มตัวเลย
เออชุดเกราะเต็มตัวอ่ะ
อ้าวชิเป่งแล้วไง
เอาเลย อะไรอ่ะ
เออโอเคโชคดีกูได้ยินเสียงแล้ว
ไม่ใช่
เสียงอะไร
ชิเป่งแล้ว
โอ้ยโอ้ยไอสตรอเบอรี่เอ้ยไม่ใช่ดิไอ
ต่อดิเจ๊
เชอรี่ ไอเชอรี่
มันตัวของจริงว่ะ
เชอรี่เชอรี่อะไรอ่ะ
ตัวของจริงจริงเว้ย
อะไรอ่ะ
เนี่ยดูดิ
เอาไม่หมูมัน ต้องขุดลงบล็อกหนึ่งก่อนหมู
อ้าวเหรอ
วางอะ
อ้าวชิเป่งละ
เออ
ได้ยินเสียงลาวาแล้วนะเรียบร้อย
อ้าวเราวางหมด
อ๋อ
เดี๋ยวขอใช้วิชาอัญเชิญก่อนเกมใช้วิชาอัญเชิญกัน
ไม่เป็นไรหมู
อัญเชิญไปดิ
ไม่เห็นวิชาอัญเชิญ เออใช่
ช่างมันเถอะปล่อยมันเป็นน้ำเจมเดี๋ยวมันแม่งไหม้หรอกเจม
ทำไม อ๋อเหรอ
อีพูดไว้แล้ว
เอาบล็อกหินนะบล็อกหินโอเค
บอกกี่เลย
บล็อกหินอ่า
เจมลงไปกูเห็นตัวอะไรลงมา
21.
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เออ เดี๋ยวไป
ไม่ตาย
ลงไปด้วย
แอบ
อ้าวแล้วทำไมกูมา spawn ตรงนี้วะเนี่ย
อ้าว ขอชาเฉยรอบนึง
ไอ้กูตกอีกแล้ว
กูขอชาเฉยรอบนึง
แป๊บได้ เดี๋ยวเก็บของก่อนตอนนี้ชุดเกราะแม่งเต็มกูเต็มตัวกูหมดละ
ขอชุดหน่อย
เอาชุดปะล่ะชุดเกราะ
เอาสิ
เดี๋ยวขึ้นมาอ่ะ
ไม่ขึ้นก่อน
อุดนะอุดให้หน่อย
อ้าว
<laughs>
เฉยเลย
ได้
เดี๋ยว อุดตรงไหนบ้างอ่ะ
ที่มันมีช่องว่างอะเสร็จ
มึงขุดไว้เลยเดี๋ยวกูอุด
โอเคได้ ไม่มีหินว่ะถ้ามีหินไหม
นี่เรามีเต็มเลย
เอาเหรอ
เอาตรงไหนอ่ะ
เอาขอเนี่ยตรงนั้นตรงนั้น อุดตรงนั้น
เอาไปเลย
โอเค
การเราขอที่ขุดดินหน่อยดิ
Nope.
อ๋อไม่มี
ไม่มี
ไปเอาปะ
แป๊บเดียวที่ขุด
อ๋อที่ขุดดินเหรอที่ขุดดินอ่านนะครับให้
จบไปแล้วนะครับกับ minecraft เอาชีวิตรอดนะครับบน SkyBlock โอเค
เออใช่ครับ
วันนี้ก็
ครับ
วันที่3แล้วนะครับ
ใช่ครับวันที่สาม
ดูกันนะว่าเราจะเล่นจนจบเกมวันไหนอ่ะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับผม
โอเค
<laughs> เรื่อยๆที่ชิว
ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมไปกดติดตามช่อง2ช่องนี้ด้วยครับ
โอเคครับก็มา
แล้ววันนี้ลุงหมูจะไกลสักแค่ไหนแต่บ๊ายบายก่อนนะจ๊ะ